สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผมอ้น SOC Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมากลับเล่นเกม SimCity สี่ เหมือนเดิมนะครับ ก็หลังจากเมื่อ อี พี ก่อนนะครับ หลังจากสร้างเมืองแรกไปแล้วนะครับ เมืองที่จะพัฒนาได้นะครับ ต้องมีเมืองรอบข้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันครับ ก็เดี๋ยวจะใช้โซนนี้นะครับ ด้านล่างนี้ครับ ในการพัฒนาเมืองต่อไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเข้าเกมกันครับ มาครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับพื้นที่นิดนึงนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันกันเลย อันนี้ชื่อ Spectre แล้วกัน Spectre City City ไม่รู้แปลว่าอะไรเหมือนกัน ก็ตั้งไปมั่วๆครับ จุดนี้นะครับก็ไว้ทำเมืองให้เป็นเป็นเมืองรอบข้างเฉยๆนะครับ เดี๋ยวกลับไปพัฒนาเมืองเก่าต่อ เพื่อให้เมืองด้านให้เพื่อให้เมืองตอนแรกนะครับ มันเจริญเติบโตนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้จัดสรรโซนมั่วๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวภายในอนาคตเดี๋ยวต้องมาแต่งเมืองทีนึงนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปนั่งเล่นเมืองนั้นอย่างจริงจังนะครับเอาประมาณนี้ก่อนครับ เดี๋ยวอันนี้เป็นโหมดนะครับ เป็นโหมดพลังงานใต้พิภพเลยโรงไฟฟ้านะครับ โหมดตัวนี้แนะนำเลยครับ เวลาสำหรับท่านใดไม่ต้องการแบบให้เมืองมีมลพิษที่มากเกินไปนะครับ ก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับ ถือว่าโอเคเลย นี่ครับ เมืองเจริญเติบโตแล้ว ดีมานะครับ ค่อนข้างสูงนะครับ อ่า ที่อยู่อาศัยระดับต่ำนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทยอยขยายพื้นที่ไปเรื่อยนะครับ ให้ ให้ความต้องการมันน้อยลงครับ ก็เดี๋ยวประมาณนี้นะครับ พื้นที่ ที่เราจะต้องสร้างครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะไปเล่นเมืองที่เล่นตอนแรกต่อนะครับ เพื่อขยายพื้นที่อยู่อาศัยครับ พอดีว่าจะสร้างเป็นเมืองขนาดใหญ่นะครับ ไอเมืองแรกนะครับ อ่า ประมาณนี้นี่ดีมานะครับ ที่อยู่อาศัยของรายได้ต่ำค่อนข้างสูงนะครับ คนรายได้สูงก็เริ่มมีขึ้นมามั่งนะครับ ส่วนออฟฟิศนี่ก็เริ่มขึ้นมาแล้วความต้องการ ก็ถือว่าโอเคครับ เป็นไปแนวทางที่ดีนะครับ อ่า โอเค เอาแค่นี้พอก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเล่นอีกเมืองเมืองแรกกันต่อนะครับ ไป เดี๋ยวขอเซฟกันครับ มา เรามาต่อเมืองนี้กันต่อนะครับ โอเค เดี๋ยวผมว่าจะจัด พื้นที่ อยู่อาศัยปานกลางครับ ติดริมแม่น้ำหน่อย ให้มันดูฟินๆหน่อย เดี๋ยวต้องจัดสรรพื้นที่นะครับ ก็ช่วงนี้เงินก็กู้มาเยอะครับ ยังติดลบอยู่เลยอะไร เพราะเนื่องจากเราสร้างบ่อขยะไปครับ มันก็เลยติดลบไป อันนี้เดี๋ยวเขาจัดสรร พื้นที่ใหม่กันนะครับ เอาให้เรือผ่านได้ สำหรับใครที่ถามมาวางถนนไว้ทำไมครับ เพื่อให้พื้นที่มันเรียบนะครับ เวลาจัดสรรพื้นที่ต่างๆมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ ไม่ให้ดูแบบเป็น พื้นที่เป็นเหลี่ยมครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกัน นี่ครับ เราจัดไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะสร้างนี้เป็นเมืองขนาดเล็กแล้วกัน เป็น ย่อมๆครับ เมืองย่อมๆแล้วกัน พื้นที่มันค่อนข้างใหญ่ครับ อ่า อันนี้เราก็จะสร้างเป็น อ่า ที่อยู่อาศัยระดับ ปานกลางก็พอละ ความหนาแน่นปานกลางครับ ประมาณนี้แล้วกัน โรงเรียนมาแล้วของขวัญ นี่ประมาณคร่าวๆครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยว ใส่น้ำก่อนเพื่อให้เมืองมันเจริญเติบโตนะครับ นี่ก็คร่าวๆครับ เริ่มเมืองเริ่มเจริญแล้ว เดี๋ยวทยอยจัดสรรพื้นที่ไปเรื่อยๆครับ เอาเป็นดาวเทาเล็กๆพอไม่ต้องใหญ่มากครับ เดี๋ยว เอ่อ เว้นพื้นที่สีเขียวไว้ เผื่อไว้อนาคตนะครับ ขยายอาคาร ขยายพื้นที่ออกนะครับ ให้มันใหญ่ขึ้น นี่ครับ เดี๋ยว นี้เราจะสร้างที่อยู่อาศัยเพิ่มครับ พอดีเมืองมันเริ่มเจริญขึ้นละ เงินบวกมาแล้วครับ โอเค นี่ก็จัดไปเลยทุกสไตล์
I don't wanna grow up. I'm a Toys R Us kid.
They got a million toys at Toys R Us that she can play with.
I don't wanna grow up. I'm a Toys R Us.
นี่ครับ แบบสวยๆเลย สวยๆ เมืองเริ่มโตแล้ว ช่วงนี้เงินยังบวกน้อยนิดนะครับ เดี๋ยว ต้องทยอยสร้าง เอ่อ พื้นที่อยู่อาศัยเพิ่มเพิ่มให้เยอะๆก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะวางพวกสิ่ง อำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ พวกโรงเรียน โรงพยาบาล โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยว จัดต่อ เพลินๆไป นี่ครับ อาคารสามารถโหลดได้ที่ ซิมโทโพลิส นะครับ ก็อันนี้แนะนำ สำหรับใคร ชอบให้มีอาคารใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ ก็สามารถหาโหลดได้เลย ขออนุญาตเซฟก่อนนะครับ พอดีสร้างเยอะละ เดี๋ยวหลุด อืม โอเค อันนี้ก็มีเป็นพวกอพาร์ตเมนต์คนฐานะต่ำนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพยายามจะสร้างโรงพยาบาลไว้ตรงนี้สักแห่งหนึ่งก่อน ถือว่าโอเคอยู่ครับ ราย จ่าย คนยัง อาศัยอยู่ไม่เยอะ คนป่วยไม่เยอะโทษที แต่ความต้องการค่อนข้างสูงนะครับ ก็สำหรับตรงนี้ ดีมานด์ความต้องการยังไม่ลดลงเลย แต่ก็ดีอย่างหนึ่งครับ ความต้องการสูงก็ เมืองเราก็จะขยายได้ไวขึ้นอยู่ครับ แต่เราก็ให้การศึกษาเขาด้วย พวกนี้ แสดงว่ามลพิษค่อนข้างสูงนะครับ เดี๋ยวต้อง มันจะเจอปัญหาจราจรอย่างเงี้ยแหละครับ ก็เนื่องจาก มลภาวะค่อนข้างสูงนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างโรงบำบัดน้ำเสียไว้ก่อน ต้องหมื่นห้าเราไม่มีตังค์ เดี๋ยว กู้ไว้ก่อน โอเคครับ พอเราสร้าง อ่า โรงบำบัดน้ำเสียไปอะไรก็ดีขึ้นครับ เมืองก็จะพัฒนาได้ต่อครับ นี่ดูกราฟก็ได้เนี่ย อ่า ดูมาที่ นี่เลยครับ water เนี่ยเห็นนะ จาก สองร้อยห้าสิบ สามร้อย เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ก็ยัง ยังถือว่าเยอะอยู่นะครับเนี่ย แรกๆครับ ก็จะเจอปัญหาเงี้ยแหละ เมือง จะเจอเกี่ยวกับเงินไม่พอ แล้วก็เงินติดลบอะครับ แต่พอเล่นไปเล่นมา เดี๋ยวทีเนี้ยเงินก็ทะลักเลย ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเลยเงินทีเนี้ย นี่ก็เงินยังบวกอยู่นะครับเนี่ย บวกมาร้อยกว่า ร้อยกว่าแล้ว ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ครับ คนอาคารก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยแล้ว นี่ครับ ดูดิ เต็มเลยอะ สวยงามเลยอะ ประชากรจาก ห้าพันแปดร้อย ขึ้นมา หนึ่งหมื่นเก้าพัน แล้วอะ ก็เดี๋ยวประมาณนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปธุระกันครับ เดี๋ยวกลับมาครับ เดี๋ยวจะขยายเมืองต่อแล้วกัน อ่า เดี๋ยวพื้นที่โซนตรงเนี้ย เดี๋ยวผมว่าจะจัดเป็นพื้นที่อยู่อาศัยหนาแน่นเลย ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ตรงนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นชุมชนการเกษตรหลักๆ เน้นอยู่กับป่าธรรมชาตินะครับ โรงงานก็รอบๆนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่อยู่อาศัยปานกลางครับ ก็คือติดริมแม่น้ำยาวเลย นี่นี่ประมาณนี้พอครับ นี่นี่ถึงนี่ ก็เดี๋ยวจะประมาณเนี้ยครับ ต้องอาศัยคอยปรับแต่งงบให้เหมาะสมนะครับ เวลาช่วงเริ่มต้นอย่างเงี้ย อันนี้ผมแนะนำนะ ช่วงเริ่มต้นพวกถ้าวางพวกโรงเรียนอะไรเงี้ย ปรับงบให้เหมาะสมก่อนนะครับ ให้ สูงไม่ต่างกันมากอ่ะ ก็จะประมาณนี้แหละ ถ้างบเหลือเฟือเมื่อไหร่ค่อย ค่อยจัดไปเลยครับ จะ จะตั้งงบเท่าไหร่ก็ไม่ว่าครับ ส่วนภาษีเนี่ย แนะนำให้ตั้ง เก้าเปอร์เซ็นต์ ไปก่อนนะครับ ถ้าใครถ้ามีรายได้เยอะอะไรจะปรับลงจะปรับขึ้น ก็แล้วแต่เลยครับ ตามสะดวกครับ นี่อาคาร อาคารที่อยู่อาศัยเริ่มพัฒนาขึ้นแล้ว เริ่มมีตึกสูงแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวครั้งนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันครั้งหน้านะครับ อันนี้ก็ แนะนำก็ให้ขยายเมืองด้านข้างไปก่อน แล้วก็มา ทีนี้ก็สบายแล้ว พอมีเมืองด้านข้างแล้วก็จะจัดสรร ขยายเมืองได้โตเร็วขึ้นนะครับ นี่ครับ ดูดิครับ นี่เป็นไงตึกสูงเพียบเลย โอเคครับ